บนยอดสุดแล้วนะครับ ของวัด นี่อยู่ด้านหลังแล้วนะฮะ สวยมากนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะต้องเห็นวิวของฟูจิด้วยนะฮะ แต่ว่า วันนี้ บรรยากาศก็ตามที่เห็นเลยครับ หิมะตกนะ ก็อาจจะไม่เห็นฟูจินะครับ ก็
เขาทำที่นั่งตรงนี้เอาไว้น่าจะไว้ให้คนแบบ take view
อืม ไว้นั่งดูนะครับ จริงๆ โปรแกรมเราจริงๆอ่ะ เราจะมาที่นี่ตอนช่วงเย็นๆนะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกด้วย เขาบอกว่ามันสวย แต่ว่า เราลองดูแล้ว ก็คือว่าหิมะมันตกทุกวันนะครับ ก็คงจะลำบากหน่อยถ้าจะมาดูตอน คนที่ เดินลงนะครับ พื้นมันลื่นมากนะครับ
มันลื่น
<laughs> ก็ใครมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เนี่ย ก็ต้องเดินเกาะๆกันไปนะครับ เพราะว่า ล้มก้นกระแทกพื้นไปหลายคนแล้วครับ
คือเธอถ่ายพื้นดิ มันลื่นตรงที่มันเป็นแบบเนี้ย ตรงที่มันเป็นแบบละลายแล้วอ่ะ
นี่นี่เออ ให้ดูฮะ คือพอหิมะมันละลายแล้วเนี่ยมันจะเป็นน้ำนะครับ ถ้าตรงที่ยังไม่ละลายจะเป็นแบบนี้ ตรงละลายแล้วมันจะเป็นน้ำ เพราะฉะนั้นมันจะลื่นมากกับทางลงที่มันชันๆแบบเนี้ย ต้องมาแล้วต้องระวังนะครับ หารองเท้าดีๆมาใส่นะ ไหนต่อ
ไปกิน เนื้อย่างเตาหิน
ร้านเมื่อวาน
ค่ะ เมื่อวานเราไปแล้วเขาบอกว่าเขาขายตอนเที่ยง
<laughs> แล้วตอนนี้กินอะไรอยู่
มันกินมันหวาน
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม เออ อร่อยจริงนะ มันหวานที่นี่ ครับ โอเค เดี๋ยวไป เจอกันที่ร้านเนื้อย่างนะครับ ที่เมื่อวานไม่ได้กิน อากาศในร้านนี่มันจะเป็นเซตอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นเตานะครับ ทำจากหินภูเขาไฟเลยนะ
กินด้วยกันได้
นี่มีมีทั้งเนื้อแล้วก็หมูนะครับ
หรือไม่ย่างให้หมดเลยเหรอพี่
อันนี้เป็นเนื้อ อ่า
แม่ทีเดียวลงหมดเลยเหรอ นี่ก็ทยอย
นี่เอาเนื้อลงแล้วนะครับ เนื้อน่ากินมาก
เห็นตรงกลางมันจะแบบร้อนค่ะ
โอเค อันนี้เราอะไร
เนื้อ
เนื้อ
อืมอร่อยจริง
<laughs>
มันแบบ มันไม่เหนียวเลยอ่ะ
อืม อร่อยนะ
อร่อย
นี่สั่งเพิ่มไปละอีกสอง อร่อยไหมฮะ ฝั่งนู้นอร่อย เนื้ออร่อย อร่อยไหม เนื้ออร่อยไหม อร่อย อ่า ไปไหน
ฮะ หมู่บ้านน้ำใส
เหรอ
ใช่
โอเค
นะคะที่
จนถึงตอนนี้หิมะก็ยัง คงตกอยู่ อ่ะ เดินมันไปทั้งอย่างนี้แหละ ทางเดินไปหมู่บ้านน้ำใสนะครับ ถ้าจะต้องเข้าซอยนี้ไป เออ เดี๋ยวเราจะโยนเหรียญลง ในนี้กันนะครับ อืม ไม่รู้เห็นคนญี่ปุ่นเขาโยนกัน <laughs> โยนบ้าง โอ้โห นี่มีชิบะด้วย ที่นี่เลี้ยงเยอะมาก กินอะไรไหม
ยังไม่รู้เลย
ของเต็มเลย คุณซื้ออะไรครับเนี่ย
โปสการ์ด
แผ่นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเยน
ร้อยห้าสิบเยน โอ้ ราคาดีนะ
เอารสวานิลาแล้วกันเนาะ
กินไอติม
ใช่ไง
จัดไป อ่า ไอติมเป็นยังไงบ้าง
อร่อยหอม
อร่อยมาก
วานิลา
ที่นี่ของกินเยอะจังเลย จริง Thank you ตรงนี้มีที่นั่งให้ด้วยนะครับ ถ้าใครซื้อของกินก็มานั่งแถวนี้ได้นะ ไม่วางเลย แสดงว่าอร่อยจริง กินไอติมท่ามกลางหิมะตก
อันนี้คือเหมือนเป็นของทอดอะ
Ah, thank you. ありがとう。Just fry, hot, hot.
ได้แล้ว ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ จากหมู่บ้านน้ำใสนะครับ นี่ น่ากินมาก ลองเลย อืม
ยังร้อนอยู่เลยใช่ปะ
อืม ยังร้อนอยู่เลย อร่อยมาก ให้ลองกัด คล้ายอะไร บอกถูกไหม แต่อร่อยอ่ะ
คล้ายแหกกึ้น
อืม อืม
เหมือนแหกกึ้นทอดแต่ว่านุ่มกว่าแล้วก็มีไส้
อืม อร่อยมาก เดี๋ยวไปกินต่อ เดี๋ยวไปนั่งกิน และต่อด้วย
แอบไปซื้อนี้มา อะไรก็ไม่รู้
อืม
โมจิ
โมจิ
หรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
แต่ว่ามีคนรีวิวเยอะนะครับ ว่าอร่อย
ร้อน
อ่า ลองดู ลองดู
ไม่รู้มีไส้เปล่า
<coughs> อืม
อืม
ไหนดูไส้หน่อย
ไม่ถั่วแดง
ถั่วแดง อร่อยไหม
เธอน่าจะชอบ
อืม แต่ว่าเฉยๆใช่ไหม
ก็เราอะเฉยๆแต่เธอน่าจะชอบ
ขอลอง ลองบ้าง อืม อร่อย อืม อร่อยมากเลย เพราะว่า lover ถั่วแดงเป็นพิเศษ อืม อร่อย อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเยน
ก็ประมาณสามสิบห้าบาท
เนาะ
ประมาณเนี้ยสามสามสิบสี่สิบอะ
อร่อยดีไว้มาลองกัน มื้อสุดท้ายแล้ว ชุดใหญ่ สั่งอะไร
สั่ง โซบะเย็นแล้วก็มีเซตเทมปุระแล้วก็มีเซตซาซิมิ
อืม ซาซิมิ แล้วก็อันนี้เป็น
ชาบูชาบู
ชาบูชาบู อืม ชุดใหญ่ อ่ะ
โซบะเย็น
จัด จัดเลย อ่า <laughs> เป็นไงบ้าง โอ้ อร่อย อร่อยกว่าเมืองไทยไหม
คือน้ำอันเนี้ย
อืม
น้ำอันเนี้ยอร่อยกว่าแต่ว่าเส้นโซบะมันก็จะแบบมีความกรึบๆอะ
ไม่โฟกัส
ไม่ได้นุ่มขนาดนั้น
อือฮึ อันนี้ของผมนะครับนี่ เพิ่งใส่ไข่เข้าไป เดี๋ยวรอก่อน ฝั่งนี้เป็นไงบ้าง อืม อร่อย อ่า อันนี้ไม่ตอบเหมือนเดิม อืม เช้าวันที่ สามนะครับ ในประเทศญี่ปุ่น ก็ จากโรงแรมที่เราอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ ว่าเมื่อวานที่มันไม่เห็นอะไรเลยนะครับ วันนี้ ฟูจิครับเพื่อนๆ สวยมากนะครับ ของจริงนะ นี่จากระเบียงโรงแรมที่เราจองนะครับ เรานอนที่นี่สองคืนนะครับ โชคดีมากๆ คืนแรกเราไม่เห็นนะครับ แต่คืนที่สองนี่เต็มตานะครับ ฟูจิในยามเช้านะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูความสวยงามครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ทะเลสาบอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไปถ่ายวิวฟูจิแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็วันนี้เราดูพยากรณ์อากาศแล้ว วันนี้ท้องฟ้าสดใสครับ โอ้โห นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรามาเจอทั้ง เอ่อ หิมะนะครับ แล้วก็อากาศสดใสด้วยนะครับ น่าจะถ่ายเห็นฟูจิทั้งวัน ไปครับ เดี๋ยววันนี้ไปลุย ผมนะครับ นี่ วิวฟูจิครับ วันนี้เราอยู่ฟูจิเป็นวันสุดท้ายแล้วนะฮะ เมื่อวานทะเลสาบตรงเนี้ยเรามาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสมากนะครับ สวยมาก นี่จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ย เดินทางมาเป็นกลุ่มๆเลยนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปกัน เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปที่ทาคายาม่า
อ่า เราจะไปพักที่ทาคายาม่านะครับ เพราะว่าอีกคืนนึงเราจะไปหมู่บ้านชิราคาวาโกะกันนะครับ ไปทาคายาม่าก็จะได้เดินทางไปหมู่บ้านได้ใกล้ขึ้นนะครับ นี่ ระหว่างทางนะครับ ก็จะเห็นยอดฟูจิเล็กๆอยู่ตรงนู้นนี่
ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์นะคะ
นี่จะเป็นอุโมงค์บ้านนะครับ ทางยาวมาก
ก็คือเป็นอุโมงค์ที่ลอดใต้ภูเขา แล้วก็คือ Google Map อะเราใช้ของ เอ เอส เนอะมือถืออะ
ใช่
ไม่มีปัญหาเลยตลอดทาง
สัญญาณดีมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไอของเขาเนี่ยมีปัญหาลองดู <laughs> กลายเป็นว่า Google Map ของบ้านเขาเองไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้นี่นี่นี่ของเรา นี่ของเราเอง ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ ก็ใครที่จะมาญี่ปุ่นแล้วก็ จะหาซิมใช้ก็แนะนำเลย เอ เอส เอ เอส ความเร็วใช้ได้เลยนะครับ แบบผมอยู่ เอาเป็นว่าผมอยู่ฟูจินะครับ แล้วก็อยู่ เอ่อฟุกุโอกะเนาะ ก็สัญญาณเน็ตแรงมากนะครับ แล้วก็นี่กำลังจะไปทาคายาม่า ถ้าเกิด work อีกเนี่ย ผมว่าแนะนำเลยว่า เอ เอส ดี แล้วก็แต่ตอนนี้คือที่เรารู้ว่าดีเพราะว่าคนที่มาในทริปด้วยเนี่ยใช้ True นะครับ แล้วก็ ใช้โทรศัพท์ไม่ได้เลยตอนนี้ นะครับ ก็โทรคุยกันก็ไม่ได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลย เอ เอส นะครับ
อันนี้ไม่ได้ discredit นะ คือเราแชร์จากประสบการณ์
เรา เราแชร์ว่าเราพยายามโทรติดต่อคนใช้
แต่
True แต่มันติดต่อไม่ได้
แต่แต่ True เครื่องอื่นอาจจะใช้ได้ อันนี้ก็ก็เราก็ไม่ไม่รู้
อาจจะใช้ได้ <laughs> ใช้ True เป็นยังไง
อ่าเร็วๆตอบเขา
ใช้ไม่ได้ ไม่ work
ไม่ work อ่า แต่ตอนนี้อุโมงค์ยังยาวอยู่เลยนะ
แล้วก็
นี่ยาวมากเลยนะ ไม่เคยเลย
โอ้อันนี้อันนี้ยาวมาก
ยาวมาก
ออกแล้ว
อ่า
อันเนี้ยแนะนำถ้าเกิดว่าใครใช้ไอตัว Navigator ในรถแล้วอ่ะ ก็อยากให้เปิดไอตัว Google Map อะควบคู่ไปด้วย เพราะว่าบางจังหวะไอตัวเนี้ยของบนรถเขาอ่ะ มันก็ค้าง
อืม
ก็มีหรือแบบวิ่งหลุดออกไปจากเลนอะไรแบบเนี้ยก็มี จุดพักรถนี้นะคะ รถใหญ่เยอะมาก อันนี้คือห้องน้ำเดี๋ยวเราจะไปเข้า มาในห้องน้ำจุดพักรถนะคะ จะพามาดูอันนี้ เขามีแบบบอกสถานะว่าห้องไหนเต็มห้องไหนว่างอยู่ด้วยอ่ะ ดีมาก ห้องน้ำดีมาก แล้วก็หน้าห้องน้ำนะ เนี่ยดูดิเขามีไฟบอกเลยว่าแบบห้องไหนมีคนเข้าอยู่ เข้ามาในห้องน้ำแล้วนะคะ เขามีแบบแผงควบคุมให้เยอะมากเลยอะสะดวกสบาย อันนี้นะคะก็คือเขาให้เอาทิชชู่ตรงนี้นะ พับพับพับแล้วก็มากดตรงนี้ก็จะมีสเปรย์ออกมาสำหรับเช็ดฝารองนั่ง แล้วก็ตรงแผงตรงเนี้ยมีภาษาไทยด้วยนะทุกคน คือมีหลายภาษามาก เนี่ย มีภาษาไทยด้วยเขาก็จะบอกเลยว่าแต่ละปุ่มทำอะไร ดีมากเลยห้องน้ำที่จุดพักรถตรงนี้ วันนี้เราอยู่ใน Family Mart แล้ว
หาของกินนะ
ขนมเยอะมาก เพราะว่า เออเราไม่ได้เข้า Family Mart เลยที่บ้านเขาเราเข้าแต่ Lawson วันนี้เราก็เลยลองแวะ Family Mart ดู คือไอติมบ้านเขาอะอากาศมันเย็นแบบมันไม่ต้องปิดตู้เลยอะมันไม่ละลาย เราจะเอาอันนี้ไปกินนะ คัสตาร์ดไทยก็คือเขาเรียกอะไรครัวซองปลาหรือเปล่า น้ำก็คือเยอะแยะมากมาย
เขาไม่ใช่หมู่บ้านเราจะมาทำตาม
กินอะไร
ฮะ
กินอะไร
เนี่ยว่าจะกินชาเขียวหวานเขาบอกมันเป็นชาเขียวหวานนะ
ไม่รู้สึกของเยอะกว่าลอสันอีกอะ หรือเพราะว่ามันสาขาใหญ่กว่าก็ไม่รู้
อืม แต่ห้องน้ำที่เนี่ยสุดตีนจริง
ใช่ห้องน้ำดีมาก
โอ้ ห้องน้ำสุดยอดจริงญี่ปุ่นนี่ยอมรับ
อันนี้จะเป็นโซนแบบของเซ็ตเซ็ตของขวัญหรือเปล่า อะไร
ดูโมเดลรถแต่ก็ยังไม่เจอ
เขามีไอตัวโทมิก้าเนี่ย ทุกที่เลยอะ
อืมแต่อันนี้สวยนะอ่า this this one and this one yeah กินไก่
ซื้ออันนี้เพิ่มไปหนึ่งชิ้น อันนี้อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งไม้
อันนี้ดูถังขยะบ้านเขานะครับ เมืองไทยน่าทำบ้างนะ มันแบบว่าเจ๋งมาก คือเขาจะมีบอกเลยว่าอะไรทิ้งอะไร คือที่เนี่ยเหมือนเขาแยกขยะหมดเลย แยกขยะแบบว่า อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแบบ พลาสติกกับแบบแก้วน้ำอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นขวดพลาสติกอ่ะ แต่เป็นขวดพลาสติกที่แบบน่าจะแบบ reuse ได้ แล้วก็แบบ reuse ไม่ได้อะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็แบบกระป๋อง เออ อ่ะ สุดยอด อ่ะนะครับ ก็ตามที่ให้ดูแหละ ใครมาบ้านเขาก็ศึกษาให้ดีนะครับ เวลาทิ้งขยะอย่าทิ้งมั่วนะครับ นี่ดูเลย มี มีเคสตัวอย่างแล้ว เอามา ครับ เขามองฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เห็นไหม เป็นขวดน้ำก็ทิ้งที่ขวดน้ำ สุดยอด บ้านเมืองเขาถึงได้สะอาดมากนะครับ แล้วก็หาถังขยะ หาที่ทิ้งขยะได้น้อยมาก ดี
ดูค่ะ
กินเลย
เขามีวิธีแกะให้ด้วยนะ
นี่
เนี่ย ดูดิ
เออ อ่ะ ดีเทลทุกอย่างนะครับ ความเป็นญี่ปุ่น เออ
อ๋อ มันไม่ใช่
คือ อือฮึ
มันเป็นเส้นปะให้ด้วยนะ คือแบบ
เออ
ฉีกออกไปเลยอ่ะ
อันนี้เราซื้อมาจากใน
นี่
Family Mart นะครับ ก็คือบางทีอ่ะ เรารู้สึกว่าญี่ปุ่นนี่เขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยเนาะ คือถ้าเป็นบ้านเรามันอาจจะมือเลอะ แต่ของเขาก็คือแบบทำเส้นปะเนี่ย เอาไว้ให้ฉีกง่ายๆเลย เพื่อที่จะกินขนมของเขาอ่ะ
คือตอนแรกคิดว่ามันเป็นแค่แนวให้ฉีกเองนะ
อืม
แต่คือมันมีฉลุอะมีแบบปลูกไว้ให้ด้วย
เออ
ก็คือฉีกง่ายเลยอะ
โคตรดี อ่ะ เดี๋ยวเราลองกินดู อืม อันนี้เป็นไก่ธรรมดานะ
อันนี้มัน
เหมือนไก่ทอดหน้าโรงเรียนแต่อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
มันเหมือนเพิ่งทอดเสร็จเลยอะอร่อย
อืม อร่อยมาก อันนี้เป็นรสอะไรฟอกกินหน่อย
อันนี้ข้างในในรูปมันมีชีสอะแต่กินไปก็ยังไม่ยัง
อืม
ยังไม่เจอ
แต่อร่อยเหมือนกัน แต่อันนี้ อ่ะ ลอง ลองอันนี้
เป็นของ อย่างเดิม
อืม เป็นไง
อืมอันนี้นุ่ม
เออ อันนี้นุ่มและอร่อยมากเลย
ต้องไปยืนทิ้งแยกทีละอย่างละอย่าง
อืม อันนี้เรากำลัง ส่งคนไปแยกขยะนะครับ เดี๋ยวลองดูบ้างว่าคนของเรา ทำได้ไหม อ่ะ ป้าบ มันทิ้งละ อ่ะ มันงงละ ยังไง อ่า อ่า โอเค อ่า อันนี้คือขวดแบบไม่มีน้ำนะครับ อันนี้เป็นถุงพลาสติก โอเค อ่า ทิ้งถูกหรือเปล่า?